ก็คือมาทายกันว่าที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเป็นแบรนด์อะไร
เพราะมันมีกลิ่นแล้วก็แบบ texture มันแบบมันรู้อะ
เออเออ
เฟรนช์ฟรายพี่ก็พูดอย่างนี้
รสชาติปลายลิ้นมันทำให้แยกได้มึงมั่นใจเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
กูไม่รู้กูเบาก่อนเนอะ
รู้งี้จะทำแบบรู้งี้จะทำแบบรู้งี้ก็ทำมันรู้งี้
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับผมบอสนะครับผม
ผมพลอยครับ
วันนี้เราอยู่รายการรู้งี้นะครับผม
สวัสดีนะครับผมไบรท์นะครับมาจากเพจ คิงคองเป็นคนแดกนะครับเป็น
อ่า
food blogger ครับ
อ่าขึ้นลิงก์ขึ้นลิงก์ขึ้นรูปคนตามเท่าไหร่
อ่า ประมาณห้าแสนกว่าคนนะ
แล้วคนที่เลิกตามไปแล้วอ่ะ
คนที่เลือกตามประมาณล้านกว่า
เอ้ยจริงๆไอ้จริงๆคอนเทนต์ฮิตของไบร์ทนี่เป็นเป็นคอนเทนต์ไหน
จริงๆก็ลงทุกโพสต์ก็แจ้งเกิดหมดเลย
เฮ้ยเย้ย
คือเราโพสต์ไม่กี่โพสต์แล้วยอดไลค์ยอดแชร์มันมาเลยอันนี้เรื่องจริงทำแต่เรื่องอาหารอย่างเดียวเลยครับก็คือจะไปรีวิวตามร้านอาหารใครอยากจะไปดูใช่ไหมก็คือแบบเราจะไปรีวิวแบบคล้ายๆเพื่อนบอกเพื่อนนะฮะจะใช้คำหยาบนิดหนึ่งไม่นิดหรอกใช้ใช้มากเลย
นิดหนึ่งนิด เหี้ย
อ่าว่ากูกินอะไรมาอยากจะเล่าให้ฟัง
อ่าประมาณนี้คล้ายๆเป็นอารมณ์เพื่อนบอกเพื่อน
อ่า
โอเค
กันอ่า
อ่า
วันนี้เราจะมีเกมมาเล่น
เป็นเป็นยังไงฮะ
อ่า
เป็นเกมอะไรวันนี้เกมอะไร
เอาเกมอะไร
คือจริงๆวันเนี้ยเราเกิดความสงสัยว่าเนี่ยทุกคนมันต้องเคยเข้าเซเว่นใช่ปะหรือแบบร้านขายของชำแต่ว่าวันเนี้ยเราจะมาทายแบรนด์กันแต่แน่นอนว่าที่ผ่านมาทีมงานก็คงไม่
อืม แบรนด์มันเป็นซุปไก่ไหมฮะ
ไม่ใช่
เอาสัตว์ไอเกมต่อ
มาตลอดเลย
ทีมงานก็จะจัดมาให้เราซึ่งก็คงไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้นแล้ว
อืม
ก็คือมาทายกันว่าที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเป็นแบรนด์อะไร
ความง่ายในการให้ให้ปิดตา
อ่ะปิดเลยเหรอ
ปิดตาปิดเลย
เขาปิดได้คนละครึ่งหน้า <laughs> ปิดได้แค่ตา
ไม่แต่กูว่ามันไม่น่ายากป่ะเพราะมันมีกลิ่นแล้วก็แบบ texture มันแบบมันรู้อะ
เออเออ
เฟรนช์ฟรายพี่ก็พูดอย่างนี้
สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหี้ยแม่ง research กับ insert
มึงต้องดูว่ามีขนมไหนนำเข้าจากอเมริกาอีกไหมวันนี้
ไอ้วิจารณ์ก่อนหน่อยวิจารณ์ก่อนกินดิ
เหมือนมีมีกลิ่นผงผงไข่เค็มนะ
เดี๋ยวก่อนนะผมหาปากและช้อนให้เข้ากันก่อน
เฮ้ยเหี้ยอะไร อ่ะใครกินแล้วบ้างอ่ะ
ผมรู้เลยคืออะไรดูทาง
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วว่าคืออะไรเว้ยแต่กูไม่รู้ว่ารสอะไร
ลดราคาบ่อยเดี๋ยวสองถุงสามสามบาทกูกินจนนมตั้งเลยที่มันนะ
อ้าวมึงผิดนะไอ้เหี้ยคือ
หนึ่งสองสาม
สแน็คแจ็ค
สแน็คแจ็ค
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยง่ายว่ะ
อันเนี้ยทีมงานจะยังไม่เฉลย ให้กินให้กินแล้วทายให้ครบก่อนแล้วค่อยเปิดให้เห็นทีเดียว
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อ่ะจานที่สอง
อ่ะโอเค ไอ้นี่แค่กลิ่นผมรู้เลย
เฮ้ยมันดมดมแล้วผมวะ
สองพยางค์สองพยางค์
ของผมใส่ยังครับเนี่ยผมว่ากลิ่น
มีคนลอกเปล่า
กลิ่นมันแบบรสชีสอะ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมรสชีสป่ะรสชีส
รสชาติปลายลิ้นมันทำให้แยกได้มีความหวานปลายลิ้น
ไอ้เหี้ยกูเกลียดเขาว่าปลายลิ้นมากเลย
ไม่คือตอนแรกตอนกินถ้ากินนิดเดียวไม่ค่อยรู้แต่ถ้ากินหมดอะรู้
อืมอืม
ผมว่าผมน่าจะรู้
สองสาม
คอนเน่เฮ้ย
คอนเน่
คอนเน่คอนเน่
ตอบเหมือนกันอีกแล้วเหรอ
จริงๆกูทำปากเฉยไม่ต้องพูดกูว่าถูกป่ะ เพราะว่าเพราะว่ามึงพูดเสียงดังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าคนดูคนไม่รู้ว่ามึงไม่ได้พูดคอนเน่เหรอวะ
อ่ะต่อมาจานที่สาม
มันมีอะไรที่มันยากกว่านี้ไหม
อุ้ยอย่าพูดเดี๋ยว
ไอ้นี
เดี๋ยวเขาก็ผสมกันมาสามสี่แบรนด์หรอก
่ กลิ่นเหมือนแบบปลาหมึกในตลาดอะ
กูไม่เห็นรู้สึกถึงปลาหมึกเลยวะไอ้เหี้ย
เอาเลยนะ
เอาผมกินได้เลยไหมครับ
เอาจริงนะไอ้นี่ก่อนกินนี่รู้แล้วคืออะไร
เฮ้ย โหดจัด
แค่ได้กลิ่นน่ะเหรอ
แค่ได้กลิ่นแค่ได้กลิ่น
งั้น
สามพยางค์สามพยางค์
เฮ้ยสามพยางค์เลยเหรอทำไมผมได้สองพยางค์
แบรนด์นี้สามพยางค์
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ให้แล้วยอมเอ้ยนี่ยอมตอบไม่ได้จริง
อ่ะตอบหนึ่งสองสาม
คาราดา
ตูมตูมตาม
ไม่ใช่ตุมตามไม่ใช่ขนาดนั้นยอมแพ้ยอมแพ้เลยยอมแพ้เลยยอมแพ้ครับ
เลย อ่าโอเคยอมแพ้
อุ้ยเฮีย
คือตอนนี้กูได้กลิ่นปลาหมึกหรือทีมงานหยอดน้ำปลามา
กูรู้แต่ผมจำชื่อแบรนด์ไม่ได้ดิ
ไดโนพาร์ค
สควิดดี้สควิดอะไรไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้
สควิตไม่น่าจะได้ไดโนพาร์คมีทรงใช่แต่ยี่ไม่รู้จริงไม่รู้จริงไดโนพาร์คถ้าถ้าลอกได้ถ้าลอกได้นะไดโนพาร์ค
อ่ะ ลองได้ลองได้ลองได้
ไดโนพาร์คไดโนพาร์ค เฮ้ยไดโนพาร์คไดโนพาร์คไดโนพาร์ค
เฮ้ยผมรู้แล้ว
เฮ้ยผมรู้แล้ว
กินกินกินได้เลยเนาะ
มึงมั่นใจเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
กูไม่รู้กูเบาก่อนเนอะ
เฮ้ยมึง
อ่า
ขออีกคำหนึ่งครับขออีกคำหนึ่ง
มึง แหมพ่อนัก
มีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้ม
พ่อนักบุญฮะเฮ้ยกูกูไม่มีน้ำจิ้มว่ะ
มีน้ำจิ้ม
เออผมว่าถ้าถ้ามีน้ำจิ้มใบมาผมผมผมเริ่มเดาออกครับ
เมื่อกี้มั่นใจเท่าไหร่นะ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
อ่ะหนึ่งสองสาม
เหี้ย
ปู
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไทย
อ่ะจานที่หกจานที่หก
เฮ้ยอันนี้ไม่มีกลิ่นจริงไม่ได้กลิ่นเหมือนกัน
อันนี้ง่ายมาก
อันนี้ไม่ได้กลิ่นเหมือนกัน
เฮ้ยรู้ไอ้เหี้ยรู้แล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้กินเลย
ก็ไอ้เหี้ย
ที่จริงมันมีอยู่สองแบรนด์ที่คิดออกแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนื้อมันฝรั่งมันหนาน่าจะไปอีกแบรนด์หนึ่ง
เฮ้ยเชียเขาวิเคราะห์ขาดเลยว่ะ
มันฝรั่งครับ
หนึ่งสองสาม
เทสโต้
เลแผ่นหยัก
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 เทสโต้
สามารถกินได้เลย
อันนี้คือกลิ่นนึกไม่ออกเลย
กูได้แล้วกูทายรสได้ด้วย
อุ้ย
ขอคำได้ไหมขออีกคำ
เฮ้ยผมผมผมเคยชอบมันมากเลยอ่ะ
เหมือนแฟนเก่าอะนะ
เฮ้ย
เคยชอบแต่ตอนนี้ชอบไม่ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม
พิงเกิลคือเราเปิดมาเราจะรู้เลยว่าเฉลยคืออะไรเหรอ
ใช่
ก่อนก่อนก่อนเฉลยขอขอขอ
เรา เราเรียง
ให้ให้วางทีละอันไหมว่า
ขอหมายเลขสามขอหมายเลขสามอีกอันได้ไหมขออีกครั้งได้ไหมเนี่ย
วางทีละอันได้ไหม
เนี่ย
แหม
ผมดมอีกรอบนึงผมก็ได้กลิ่นปลาหมึก
เฮ้ยเพิ่งยัง
ผมรู้ละผมรู้ละเป็นขนมที่ทำมาจากกุ้งครับ
เฮ้ย
เป็นกุ้งครับเป็นกุ้งครับเป็นกุ้งเป็นกุ้ง
เฮ้ยรู้เลยรู้เลยรู้เลย
หนึ่งสอง
ฮานาเมะครับ
ฮานามิ
ฮันนะเอ้ยยังไม่ซ้ำเลย
เปิดได้เลย
โอ้โหไอ้สัตว์ใครแกล้งผมเนี่ย
อุ้ย
อันแรกเนี่ยสแน็คแจ็คไอ้เหี้ยถูกคอนเน่คอน
สแน็คแจ็คเนาะ
ไอ้จำไม่ได้แล้วไอ้เนี่ยเห็นไหมแต่บอก
เน่ชีสไง ฮานามิ
ฮานาเมะไอ้จำจำไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่อันนี้อะไรนะ
ปูไทย
ปูไทยเหรอ
ผิดหมดเลย
เพื่อน
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
อันที่ห้าไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกถูกแล้ว
เฮ้ยถูกถูกเราถูกเราถูก
อันที่หกใครไทยว่าเทสโต้นะมันคือเล
เอ้าเหรอฮะจัดเลยลูกค้าไม่
อ่ะ
อันนี้
เข้ากูละ
พิงเกิล
พริงเกิล sour cream
เอ้
อืม
ย
โอ้
โนหนึ่งถูก
โอ้
เกมที่สองจะเป็นแบบว่าขนมสามอย่างบดรวมกันแล้วให้ทายว่ามีขนมอะไรบ้าง
โอ้โห
เสียงเนี่ยแค่ได้ยินเสียงเนี่ยก็ใครจะรู้ไอ้เหี้ย
เริ่มห้องการการลอก
มันฝรั่งแผ่นหยักนอกจากนอกจากเลก็จะมีเทสโต้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไปกินแล้วรู้สึกยังไงบ้าง texture มันเป็นยังไง texture เป็นยังไง
มีสามอย่างครับมีหวานมีหวานสองมีเค็มหนึ่งฮะ
อันที่ดูเหมือนจะเป็นโอริโอเนี่ยผมไม่เคยกินแบรนด์อื่นผมก็เลยตอบโอริโอสองก็คือไอ้มันฝรั่งแผ่นหยักเนี่ยผมว่าเป็นกรอบกรอบสามคือปาร์ตี้ถุงแดงรสคาราเมลครับ
อันนี้จะมีเทสโต้นะครับอืม
แล้วโซ่รสอะไรรสอะไร
รสปกติอันที่สองน่าจะเป็นประมาณฟันโอมั้งอ่ะต่อไปที่สามปาร์ตี้ครับอ่ะผมเดาว่าเทสโต้ฟันโอปาร์ตี้ครับ
โอเค
ได้ของผมครับก็จริงๆน่าจะเหมือนกันเลยผมว่าชัดสุดมันคือปาร์ตี้ original สีแดงครับอีกอันหนึงก็คิดว่าเป็นเทสโต้แล้วก็อันสุดท้ายคิดว่าเป็นฟันโอเหตุผลเพราะว่าจริงๆรสชาติของไอไอ ไอ้แป้งดำฟันโอมันมันมัน unique ของมันเหมือนกันอะไรเงี้ย
อือหือ
อันแรกในนี้ก็คือ ปาร์ตี้ถุงสีแดง
ถูกหมด
ไว้ง่ายกว่าง่ายง่ายง่าย
อันที่สองก็คือเทสโต้
ไอ้เหี้
อ่า
original
รส original
ย ถ้ากูกับกอบกอบไปอยู่คนเดียวนะ
อันที่สามโอริโอ
ไอ้เหี้ยจริงเหรอ
โอริโอเหรอ
โอริโอ
แต้มเท่ากัน
เกมสุดท้ายต้องหลับตาอันนี้บอกว่าภาพลักษณ์มันจะชัดเจนมาก
อ๋อ
อันนี้คือไม่ทุบเลยใช่ไหมฮะมันจะเป็นชิ้นๆมาเลย
ไม่ทุบเลย ใช่
โอมากาเสะ
โอมากาเสะเลยอันนี้เป็นของในเซเว่นหรือไหมฮะหรือว่าเป็นแบรนด์อื่น
แบบขับ เป็นของในเซเว่นหมดเลยอ่ะโอเคปิดตาครับ
ของของในเซเว่น ปิดตา
โอเคเปิดเลยนะ
เอาเลยนะ
ไม่รู้ว่าต้องพก
มันควรเจอแค่สองอย่างวะ
มันในหัวกูมีสองอย่างอ่ะอันนี้อันนี้พอจะรู้อันหนึ่ง
เปิดตาได้ไหม
มันมีอันนึงอ่ะที่ค่อนข้างมั่นใจแต่ว่าพอมันไม่มี อันเนี้ยแล้วมันไม่
ใช่มันเหมือนล้างน้ำอัน
ใช่ล้างน้ำเอออ่ะตอบเลยไหม
ตัวเยลลี่อ่ะ
อ่ะ
ครับอันแรกผมตอบไอ้ที่เป็นฐานอะเลต้องบอกเป็นพิงเกิลรส sour cream อ๋อเขียนผิดไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ใช่
อันที่สองอ่ะเป็นป๊อปคอร์นแต่ผมจำยี่ห้อแบรนด์ไม่ได้ที่มันจะเป็นไก่หรือเป็ดอยู่ข้างหน้าแบรนด์อะ
รูปเออไอไอเป็ดมันเป็ดครับเป็ด
เออเป็นเป็ดหรือไก่อะถุงเป็นถุงแดงๆ
อ่ะอันนี้อันนี้
สีชมพูสีชมพูสีชมพู
ม่วงๆอะ อันที่สามเนี่ยจอลลี่โคล่าจอลลี่โคล่า
นี่คือเหมือนกันเกือบหมดนะครับอันนี้ของผมเป็นเจลลี่โคลาแต่ว่าน่าจะล้างน้ำมาถ้าสมมติมีถ้าตอบเอกลักษณ์ได้มีคะแนนเพิ่มใช่ไหมก็เป็นถุงสีถุงสีเอ่ออะไรนั้นน้ำตาลนะครับแล้วก็ถุงสีเทาอันที่สองคือเป็นเลอันที่สามคือเป็นตัวป๊อปคอร์นที่มีรูปอะไรหงส์หรือตัวเหี้ยไม่รู้กันนะ
เป็ดเป็ดเป็ด
เอออ่ะอันนี้ของต่อไปของพี่บอส
ว่าไปเพื่อน
กูว่าตัวข้างล่างเป็นเลสแต็กแล้วก็เป็นจอลลี่โคล่าฝั่งที่มันเป็นที่เอาเอาน้ำตาลออกเหมือนกันแต่ที่ตอนแรกพยายามนึกว่าเฮ้ยมันมีมันมีจอลลี่แบบโคล่ายี่ห้อหนึ่งที่มันไม่มีน้ำตาลเว้ยก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เฮียใช่ใช่ใช่อันนั้นหรือเปล่าที่มันเป็นฮาริโบแต่กูว่าไอ้เฮียไม่น่าฮาริโบมั้ง
เริ่มจากแผ่นแผ่นข้างล่างคือเลไม่ใช่สแต็ก
เลสแต็ก อ้าว
เลรสโนริสาหร่าย
อ๋อโดนที่สาหร่ายนะฮะ
เอ้ย
อันที่สองก็คืออันนั้นแหละโทโร่
โทโร่ใช่ป๊อป
โทโร่ป๊อ
มันที่โทโร่โทโร่
คอร์น
ปคอร์น
ชื่อโทโร่ป๊อปคอร์น
เออชื่อโทโร่
อันที่สามก็คือฮาริโบ
เอ้า
ไอ้เหี้ย
นี่ไงมันไม่มีน้ำมันไม่มี
แม่ง
มันมี
เออถ้าจอร์ดี้
น้ำตาล
น้ำตาล
โคล่ามีน้ำตาล
ไม่ไม่ที่ทีมงานได้เอาไปล้างน้ำก่อนก่อน
ได้ ล้างไหมไม่ได้ล้างใช่ไหม
ไม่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 
ฮาริโบใช่ป่ะ
เออ นี่
เออฮาริโบฮาริโบลองชิมดู
มันไม่มีน้ำตาลจริง
เหนียวจริงไอ้เหี้ยสรุปคือ
เกมพิเศษรอแป๊บนึง
มีเกมพิเศษด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ทำอะไรนะครับ
ให้ลองชิมแล้วก็ทายแบรนด์แล้วก็รสชาติ
มีแค่แบรนด์เดียวแต่ทายรสชาติ
ผมดูผมรู้ตอบได้เลยคืออะไร
ไม่ว่ามีว่ามีรสอะไรบ้างด้วยเหรอ
จดดิจดจดจด
จดเลยอันนี้ดูปุ๊บรู้เลย
แต่ผมผมรู้แล้วผมนึกหน้าซองมันออกแล้ว
อันนี้อันนี้เรียบร้อยนะแต่นี่กี่คะแนนนั้นนะ
อันอันนี้ใครตอบถูกให้ชนะ
ชนะเลย
อ้าวมั่วครับ
ผมไม่เขียนแล้วนะเอาคำตอบเดิมมาเขียวเขียวกับส้มเนี่ยตามไอ้นี่เลย
เออ ใช่ตามตามนี้เลยแบ่งครึ่งเลย
ตามไอ้นี่เลย
หนึ่งอันนี้ทุกคนทายว่าเป็นยี่ห้ออะไร
เลครับ
เล
เลแผ่นยักษ์
เลใช่ไหม
เลเพราะเทโต้เขาเขาเขาไม่ทำ
แผ่นอยากอยู่แล้วไอ้สัตว์ แหม่
<laughs> จะเอาคะแนนอย่างเดียว
จะเอาให้ได้
extra point
สีส้มเนี่ยเป็น lobster แต่ว่าสีเขียวอ่ะผมว่าแกงเขียวหวาน
ไม่ไหนวะในถุงเดียวกันมันมีล็อบสเตอร์แกงเขียวหวานได้เหรอวะ
ได้ครับ
ได้
จริงเหรอวะ
เขาไม่ทำคือครูมั่วขึ้นมา
เขาไม่ทำ ไอ้นี่อ่ะของ
ไอ้กูก่อนกูก่อนกูขอก่อน
อ่าได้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 
เขามั่นใจกูว่าหมูมะนาวกูว่าเฮียอะไรมะนาวไม่รู้อะแต่ไม่รู้อะไรมะนาว
หมู หมูมะนาวก็ต้องเป็นหมูมะนาวในชิ้นเดียวดิ
โอเคโอเคไอ้นี่ขิงถ้าผิดนี่ฮาเลย
มึง มึงมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์มองกล้องมึงมองกล้องแล้วบอกมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
มั่นใจมากฮะพันสองนะฮะ
พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าผิดล้างจาน
อะไรวะ
ถ้าผิดถ้าผิด
มันมีดีลนี้แต่เมื่อไหร่พี่
ผิดล้างจานเกมหน้าด้วย
ไม่กองนี้จะเป็นแบบเพิ่มเกมมาเรื่อย
หนึ่ง สองสามมองกล้องครับ
มองกล้องเลยฮะไอตัวแรกเป็นกุ้งฮะเป็นกุ้งกับน้ำจิ้มซี น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอ้ยไม่เหยียดน้ำจิ้มจริงๆว่ะ
เย็นไหม
เอ็มซีฟู
เป็นกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพราะ เราไม่มั่นใจนะมึงพูดอย่างนี้
เฮ้ย
กุ้งใช่กุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด
กุ้งเผานี่ดีฟูจริงเชี่ยโอ้
ใช่
ไอ้ไบร์ทมันผิดนะเว้ยมันเขียนน้ำจิ้มครับซูมได้ กูไม่ได้โกหกเลยกูไม่ได้โกหกเลยว่ามันเขียน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเซนเซอร์ด้วยไปเซนเซอร์ด้วย
ๆคนที่ผิดหมดก็คือ
ตอนแรกชนะไหมล่ะ
ตอนแรกมันนำ
ตอนแรกชนะเฉยเลย
เกมแรกมันบอกว่า
เฮ้ย
ง่าย
เฮ้ยพี่ไม่ได้ชนะเหรอ
นึกว่ามาดีแล้วนะวันเนี้ย
คนนะครับฝากติดตามเพจ คิงคองเป็นคนแดกด้วยนะครับเพราะเป็นเพจอาหารนะครับที่อาจจะใช้คำหยาบบ้างนะครับแต่ว่ารีวิวคือรีวิวแบบแค่คำคำหยาบรีวิวแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จริงใจไม่โกหกแล้วก็จะมีแจกของของกินฟรีเยอะมากประมาณนี้ก็ไปติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณไบร์ทแล้วก็คิงคองเป็นคนแดกมากนะครับเดี๋ยวคลิป
เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าว่าต่อไปเราจะไปเทสอะไรกัน
เออ เออว่าเราจะไปดูว่าเราจะปิดแบรนด์กินอะไรกันอีกนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามรอไว้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ
ติดตาม ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีคัรับ
บสนุกมากสนุกมาก ครับสำหรับบทลงโทษในวันนี้ของเราก็คือล้างจานนะครับผมจากเกมกินขนมของที่เราถ่ายกับคิงคองไว้นะฮะคนที่แพ้ต้องดูแลตัวเองฮะ เพราะบ้านใจกล้าครับ
เพราะวันใจกลางปกติเป็นคนล้างจานอยู่แล้วครับ
ก็ล้างบ้างไม่เคยล้างบ้าง
<laughs> มีแก้วตรงนี้ด้วยนะพี่กินกันเนี่ยฮะ สบายครับ